สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับกับเฮียป๋องสอนทำอาหาร ทำง่ายๆสไตล์เฮียป๋อง วันนี้จะเป็นเมนูอะไรมาแบ่งปันให้พี่น้องชาว YouTube ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผมนะครับแค่นี้ใช้ได้แล้วดู โอ้โหสีสัน น่าทานไหมครับผม เนี่ยครับผม แต่ถ้าเกิดเราไปหั่นตามเนื้อมันอะชิ้นมันจะลุ่ยนะครับ ไม่สวย ต้องหั่นฝาง ฝาง ฝางชิ้นเนื้อมันเนื้อออกมาจะสวย ข้างในจะสุกไม่มากกำลังพอดี นะครับผม บางมากก็ไม่ดีนะครับต้องเอาพอดีพอดี เนี่ยชิ้นประมาณนี้ครับผมกำลังสวย เอาพริกแกงใส่ลงไปผัด เราใช้พริกแกงประมาณ สี่ขีดครับ นี่แกงหม้อใหญ่ เราจะแกงไปแบ่งปันพี่น้องที่ ช่วยโควิดครับหมอพยาบาล มีแกงขี้เหล็กบ้างครับ แตกมันไฟต้องอ่อนจริงๆครับผัดพริกแกงใจเย็นๆ แกงกะทิเนี่ยต้องค่อยๆเลี้ยงกะทิไปอย่าให้กะทิเดือดโดยเด็ดขาด กะทิเดือดแล้วแตกมันจะจะไม่ไม่ได้เรื่องยิ่งกะทิ อ่านี่ก็เป็นกะทิกล่องนะครับเป็นถ้าเกิดเป็นกะทิที่มะพร้าวที่เราคั้นมาสดๆเนี่ย เป็นกะทิสดเนี่ยมันจะคอยแตกมันเราต้องคอยเลี้ยงมันดีๆ ปี๊บเราน้อยไปนิดหนึ่งวันนี้เลยขอเอาน้ำตาลทรายช่วย ที่จริงมันต้องใช้น้ำตาลปี๊บถึงจะอร่อยครับมันจะหอม แต่ก็ไม่ไม่หวานมากครับใส่ประมาณ อ่า หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำปลาไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ โอเคครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วก็คนอ่าพอเดือดดีแล้ว นี้เอาหมูใส่นะครับ หมูย่างน้ำตกเราเนี่ยนะครับใส่เข้าไป อ่าหมูเนี่ยให้เข้ากันให้ดีเลยนะครับผม ให้หมูซึมเอาน้ำแกงเข้าไปมีรสของน้ำแกงเข้าไป เนี่ยครับผม แกงน้ำขลุกขลิกเข้มข้นนะครับผม แต่พริกแกงเจ้านี้เราสั่งมาทางออนไลน์นะครับไม่ได้เคี่ยวไว้ก็เริ่มได้ที่แล้วครับหมูก็เริ่ม เซตตัวแข็งขึ้นมานิดเด้งแล้วครับแต่เราจะให้มันแข็งหมดนะครับ เราต้องรีบเอา เนี่ยครับผม จากสวนเฮียป๋องหมดเลยครับเราไม่ได้ไปเอามาจากข้างนอก นะครับ พอเดือดได้ที่แล้วเราก็เอาอ่า นม แน่นๆเลยครับผม น้ำตกหมู หมูย่างครับผม แกงน้ำขลุกขลิก ตามสูตรโบราณเลยครับผม สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับให้ดูนะครับผม นี่เลย โอ้โห เนี่ยครับผม นี่เลยครับ แกงก็ เผ็ดกำลังดี พอทานกับข้าวมีขมเล็กๆไม่ถ้าจะว่าไม่ขมเลยก็ได้ ขมน้อยมากขมน้อยมากที่จริงต้มแค่น้ำเดียวก็พอถ้าเป็นดอก แต่ถ้าจะมีดอกตูมเอาดอกตูมยาดอกบานดอกบานจะทำให้เปรี้ยวนะครับผม ครับ ดูแล้วจำทำบ่อยๆอร่อยทุกเมื่อเชื่อเฮียป๋องนะครับ วันนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮียป๋องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับต่อไปเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย